มิกเซอร์ตัวนี้อาการก็คือเปิดไม่ติดไฟไม่เข้า นี่ตัวมิกเซอร์ของเราก็กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับก็สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมจะมาซ่อมเจ้ามิกเซอร์ตัวนี้นะครับซึ่งจะมีอาการไฟไม่เข้านะครับ จากที่ผมได้ตรวจเช็คตัวอะแดปเตอร์นะครับก็ยังจ่ายไฟได้ปกติ แต่เมื่อเปิดปิดแล้วก็จะไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะถอดฝาหลังดูแผงวงจรด้านหลังนะครับว่าจะมีรอยไหม้รอยขาดหรือเปล่านะครับ โอเคครับทุกคนเมื่อดูด้านหลังนะครับ จะไม่มีรอยช็อตหรือรอยไหม้นะครับ ตัวมิกเซอร์นะครับจะเป็นอุปกรณ์ที่ต้องการแรงดันไฟต่ำๆนะครับและก็กินกระแสไฟที่ต่ำนะครับ โอกาสที่จะเกิดการช็อตไหม้นะครับยาก ไม่เหมือนกับตัว power amp เครื่องเสียงนะครับดังนั้นนะครับในการตรวจเช็คถ้าอาการไฟไม่เข้าเราต้องไล่ตั้งแต่แหล่งจ่ายไฟนะครับ มายังสะพานไฟนะครับที่เป็นตัวสวิตช์หรือว่าเป็นฟิวส์นะครับ มิกเซอร์ตัวนี้อาการก็คือเปิดไม่ติดไฟไม่เข้า ผมก็จะใช้แหนบนะครับมาบายพาสตัวสวิตช์นะครับที่เป็นสะพานไฟ นะครับทุกคนเมื่อบายพาสตัวสวิตช์แล้วนะครับจะเห็นว่าจะมีไฟเลี้ยงเข้ามายังตัวมิกเซอร์นะครับ ดังนั้นก็ฟันธงได้เลยนะครับว่าตัวที่เสียก็คือสวิตช์ อาการเสียของสวิตช์ก็คือ contact หรือว่าหน้าสัมผัสนะครับ ซึ่งเราควรจะเปลี่ยนนะครับแต่วันนี้ผมไม่มีตัวสวิตช์ ผมจะทำการซ่อมเจ้าตัวสวิตช์แทนนะครับเพื่อใช้งานชั่วคราวไปก่อน ใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดนะครับในการถูหน้าสัมผัสหรือว่า contact ของตัวสวิตช์ ด้านในตัวสวิตช์ก็ใช้ปลายมีดขูดเพื่อทำความสะอาด ใช้สเปรย์คลีนเนอร์นะครับเพื่อล้างหน้าสัมผัส ต่อไปก็ทำการประกอบตัวสวิตช์นะครับ ตอนนี้ตัวมิกเซอร์ของเราก็กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ผมบอกว่าซ่อมชั่วคราวนะครับ แต่ที่จริงก็ใช้งานชั่วโคตรก็จนกว่าจะเสียนั่นแหละครับ อ๋อและเมื่อพูดถึงเรื่องเครื่องเสียงมิกเซอร์นะครับสเปรย์ตัวนี้นะครับ ใช้ขจัดคราบมันและสิ่งสกปรกนะครับล้างแผงวงจร ผมเองจะใช้บ่อยมากนะครับในการล้างตัว volume สไลด์นะครับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็น volume แบบลูกบิดนะครับ หรือแบบสไลด์ก็สามารถใช้เจ้า cleaner ตัวนี้นะครับ มาล้างทำความสะอาดได้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับโกยุทธ DIY ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูแล้วมีติดขัดมีปัญหาตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ